สวัสดีครับผมเอ็ม หรือจะเรียกว่าตัวพ่อแห่งการเสริมหล่อก็ได้ครับ แต่อย่าเพิ่ง ผมรู้นะทุกคนคิดอะไรอยู่ ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะครับ อ้าวอ้าวงงไปดิ <laughs> คงจะคิดใช่ไหมล่ะครับว่ารักสวยรักงามดูยังไงมันก็ตุ๊ดนี่หว่า แต่แต่ผู้ชายแบบผมหรือใครหลายๆคนนะครับ ก็สามารถรักสวยรักงามได้ครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่คนดังอะไรหรอกครับ ก็แค่เน็ตไอดอลพ่อค้าประจำโรงเรียน แต่ตอนเนี้ยผมต้องรีบไปหาไอ้เลขาของผมก่อน
ตะกร้าสามหมดยังเออหมดแล้วว่ะโคตรไวเลยเดี๋ยวมาใหม่กูจะบอกมึงนะ
มันน่ะชื่อไอ้แบม เฮ้ย ไอ้นี่ก็อีกคน
โอเคไปละ
คนยิ่งรีบๆอยู่ แต่ทำไงได้ล่ะครับ ก็เรามันตัวพ่อนี่
โทษว่ะมึง
โอ้กว่าจะมานะมึงเนี่ย
ส่วนเนี่ยไอ้แบม
ไอเอ็
เพื่อนสนิทผมเอง
มอยู่ไหนเนี่ยส่งมาผิดยังจะปิดศูนย์แล้วเพื่อนไอเอ็
มันน่ะ มีนิสัยที่โคตรจู้จี้ขี้บ่น ไม่เชื่อก็ลองดู
มมึงโดดเรียนมาเล่นเกมเอ็มไอเอ็มหยุดไอเอ็มเร็วๆกูมาแล้วเนี่ยเร็วๆดิวะไอเอ็มรีบมาเร็ว
กูขี้อยู่โทษว่ะมึง
ๆกว่าจะมานะมึงเนี่ย
เออเออโทษโทษโทษ
เออกูก็ลืมเพื่อนกูมันตัวพ่อนี่หว่า
ไหนลูกค้ากู
มึงดูเวลาด้วยเพื่อนตอนเนี้ยใครเขาจะมารอมึง
เออเออช่างแม่ง
กูไม่เคยเข้าใจมึงเลยอ่ะ
เออเออเออนี่นี่พวกมึงดูนี่เว้ยเฮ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 ้ยเนี่ยหาโคตรยากกูบอกเลยพวกมึงเป็นสินค้าตัวใหม่ของกูเองเว้ยมันอ่ะชื่อแบรนด์ ดี วาย ตัวเนี้ยถ้าพวกมึงใช้อ่ะหน้ามึงจะใสทันทีเลยแล้วแม่งคนที่เป็นสิวนะไม่มีสิวเลยเว้ยมึงเชื่อกูดีสนใจปะเฮ้ยมาดูดิสนใจปะสนใจปะสนใจปะ
เท่าไหร่วะ ยังไงอ่ะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้ามาจากประเทศอะไร
อ้าวมันนั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยแม่งกูหาตั้งนาน
โทษทีว่ะไม่กูโคตรเบื่อเลยตั้งแต่ในห้องอ่ะ
อะไรวะลูกค้าทักมาอีกแล้วเหรอ
เออใช่
เป็นไงบ้างวะ
กูลงออเดอร์แค่สองวันมึงขายได้ตั้งแปดร้อยออเดอร์โคตรไว
เฮีย
เจ๋งปะ
ที่มึงเอามาขายในห้องใช่ปะ
เออทำได้สักทีดี
โอ้ดีใจแล้วขนาดนั้นปกติสินค้าในสต็อกมึงก็ขายดีจะตาย
ก็อันเนี้ยโคตรพิเศษเลยมึง
ยังไงวะ
ก็กูแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขากูได้ของฟรีมาขาย
เอ้าจริงดิ
เออ
เชี่ยโคตรเจ๋งเลย แล้วมันเป็นไงวะครีมอ่ะมันใช้ดีปะกูเห็นเพื่อนในห้องเขาสั่งไปกันเยอะมากเลยอะ
เออไม่รู้ดิ
ทำไมวะทำไมมึงไม่รู้วะก็มึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาปกติมันต้องลองใช้ก่อนไม่ใช่เหรอ
พรีเซนเตอร์กูก็ไม่ได้แบบทดลองใช้ก่อนไหมกูแค่เอามาขายให้เขากูจะได้เงิน
เฮ้ยมึงทำงี้ได้ไงมึงยังไม่เคยลองใช้แล้วมึงเอามาขายให้คนอื่นเขาไปเรื่อยอย่างเงี้ย
แล้วไงอะมึงกูก็ขายของให้เขาตามหน้าที่
แล้วถ้ามันเป็นของไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงคนที่เดือดร้อนก็คือมึงนะเว้ย
มึงจะอะไรนักหนาวะแม่ง
เอาอะไรของมึงแล้วมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยตอนนี้มึงจะไปไหน มึงแม่งก็เป็นงี้ตลอดอะพอมีปัญหาก็ต้องเป็นกูช่วย มึงแม่งก็พึ่งแต่กูอะไรอะไรก็กูทุกอย่างอย่างเงี้ยแล้วต่อไปมึงจะใช้ชีวิตยังไง
แล้วมันทำไม หนักหัวใครเสือกใคร น่ารำคาญไป
เอองั้นกูก็ขอโทษมึงละกันที่ความเป็นห่วงของกูเนี่ยมันทำให้มึงรู้สึกรำคาญ ถ้าเรื่องเนี้ยมันมีปัญหาอะไรขึ้นมา มึงก็ไม่ต้องทักกูมานะ
แม่งเอ้ย จะจริงเหรอวะ ได้ กูทำให้มึงดูเองเว้ย เฮ้ย ทุกคนครับ ตอนนั้นผมรู้เลยว่าผมได้ทำอะไรที่มันแย่มากๆ อย่าว่าแต่แก้ไขเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมต้องทำยังไง
ไอเอ็ม ไอเอ็มมึงอยู่ข้างในใช่ไหมมึงเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่เปิดกูจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ ไอเอ็ม ไอเอ็มมึงทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยนี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เอ็มมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง มึงเป็นอะไรทำไมมึงไม่บอกกู
ผมคิดว่ามันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตผมครับ มันเป็นเรื่องราวที่สอนผมในเรื่องต่างๆ จากคนที่ไม่เคยเอาไหนอย่างผม ได้มาถึงจุดนี้ ผมอยากจะบอกพวกคุณ การกระทำที่ผิดพลาดของคุณ อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้พวกคุณได้พัฒนาและได้เรียนรู้ชีวิตของตัวคุณเอง